ได้กันเมื่อแต่ว่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะ
น่ะเห็นบ่
ใช้ไปก่อน ใช้ได้หมด
สวัสดีจ้าดูนู่นเห็นยายหวานเอาน้ำมันมาหยอดรถแล้วเร็วเร็ว
นี่บ่
เร็ว
ได้บ่ยา
โอ้ยยายดูรถให้หนูหน่อย มาแล้วยายหยอดก่อนลูกแล้วค่อยปั่น คนเก่งแล้วกลับมากลับมาน้องลำแพนกลับมา หมุนบ่ไปเลยยายมันฟรี โอ้ยยายหวานช่วยหน่อยจ้า
เอามาจะใส่ แพงนะ ลง ลงลงลงมานะไปทำให้ เอาถือก้นถือก้นถือก้น
ไปดูรถลำแพนดีกว่าเนี่ยจะใช้ได้ไหมนี่ จะใช้ได้ไหม รถพี่ลำเพลินจะใช้ได้ไหมหนูว่า ใช้ได้ไหม ฮะ ใช้ได้เนาะใครดูแลให้ไปดูซิยายหวานทำยังไงเนาะ เอาแปรงสีฟันนะนางหยอดแล้วก็เอาแปรงสีฟันถูๆในอันนั้น มันสีอันนั้นตัว มันสิได้เอาสนิมออกนำ โอ้โหโอ้โหทำยังไงจักรยานน้องลำแพนเนาะนี่ สีอะไรเนาะน้องลำแพนบอกยายลีสิสีอะไรจ้า สีอะไรจ้าสวยจังจักรยานคันนี้สวยจัง ยายหวานช่วยแล้ว โอ้ยสนิมขึ้นมันตากฝน
ถือฝน
จ้า โอ้ยรถน่ารักจังเลย ป้าก็เฮ็ดให้ดีคัก ทำทุกอาชีพทำทุกหน้าที่ เก่งคักยายก็คือกันหน้าก็เฮ็ดเลี้ยงก็เลี้ยงหลานก็เลี้ยงพ้อง <laughs> เอ้ย
เอามาเทสนีอีก
จักรยานวันนี้วันหยุดนะคะก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่มวนแล้ว
น้องลำแพนไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะมาดูจักรยานลูกมา มาดูจักรยานยายจ๋าทำอะไรให้หนูแล้ว ป้าแป๋วทำอะไรให้หนูแล้วมาดูแล้วมาดูแล้วไปซื้อใหม่ดีไหมเนี่ยซื้อใหม่ไหมเนี่ย ซื้อใหม่ไหมเอาไว้หนูโตกว่านี้ก่อนนะ จ้า โอ้ซื้อใหม่ก็ได้เออ น่ารัก
น้ำแพนนะไปขี่ดิ
เอาไปขี่ที่ขี่ได้ป่ะไหนลองขี่ให้ดูสิ
เอาขึ้นน้ำแพนขึ้น
ลำแพนขึ้นดี ลองปั่นดูสิลูก
เอาปั่นไป
ปั่นไปคนเก่ง ได้แล้วได้แล้ว
ไปอีก
เอาอีกเอาอีก ซ่อมอีกคันนึงเดี๋ยวพี่สาวลงมาปั่นช่วยกันเนาะเอาให้พี่ลำเพลินนี่ของลำแพนเอาลำแพนปั่นไปเลย ของใครของใครปั่นเลยลูกเอาสู้สู้ เอาเก่งจังเลย ลำแพนเก่งจังเลยหันหน้ามายิ้มให้ยายก่อนหันหน้ามายิ้มก่อนคนเก่งเอาบ๊ายบายทำบ๊ายบาย โอ้คันนู้นเดี๋ยวก็มาปั่นเอาไปดูไปดูไปดู ไปดูสิไปดูสิ ไปดูสิไปดูสิวิ่งไปดูสิ
มันเยอะไปเปล่า
โอ้
อะไรเยอะไปเปล่า
<laughs> วิ่ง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  มันเยอะไปป้า ไหน โอ้ยน่ารักจังเลยน้องลำแพน เด็กดีของคุณยายหวานเนาะเด็กดีของใครเนาะ โอ้เด็กดีของคุณครูพรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่าลูก น้องลำแพนไปโรงเรียนไหมคะ ไปหรือเปล่าพรุ่งนี้ ไปโรงเรียนไหมคะไปหาเพื่อนเนอะ ปั่นเลยเอาเลยสู้เลยปั่นเลย โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยโอ้โหเก่งมากเยี่ยมทำมือกันเยี่ยม ไป ไปลูกไป ไปหายายบูดดูสินี่เก่งแล้วเก่งแล้วเพิ่นฟรีจักรยานก็เป็นไรยาย <laughs> หมุนถอยหลัง <laughs> สุดยอดเลยอุ้ยลูกสาวผู้ใดเนาะ ลูกสาวของใครน่ารักจังเลย น้องลำแพนคนสวยพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะ วันนี้วันหยุด น้องลำแพนวันหยุดหรือเปล่าวันนี้ นั่นรถใครลูกนั่นรถใคร รถพี่ลำเพลินเหรอคะ ฮะ พวกเจ้านาคือกันไหมยายบูด เจ้าก็หน้าคล้ายๆลำแพน อ่ะ ปั่นลูกปั่นไปเลยไปเลย ไปเลยปั่นไป ออกกำลังกาย <laughs>
ได้ไหม
ได
โอ้เค มา ปั่นมา เจ็บดัง เออเอาขึ้น ขึ้น
3 ขวบเลยเนาะ
ไป ไปเล
3 ขวบแล้ว
ย
เอาปั่นเลย เอา bye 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 bye
เก่งจัง จัง
bye bye ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยชูนิ้วสู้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 ก่อน เดี๋ยวย้ายจักรยานย้ายเก้าอี้ให้เอามาหมุนมา เอามาทางนี้ลูกมาทางนี้ เร็ว ไปเลย ปั่นรอบบ้านเลย ออกกำลังกาย น่ารักเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นนอนใหม่นี่ก็เที่ยงบ่ายแล้วกินข้าวยังบุ กินนมบ่ ฮะ น้องลำแพนทานข้าวกลางวันหรือยังลูกฮะ น้องลำแพนทานข้าวหรือยังคะ โอ้ ยายหวานเอ้า
จักโมงแล้วนี่บ่สิกินข้าวยายบ่กินข้าวนำติบ่
คะ
นี่แล้วจะกินข้าวบ่าย 3
เพิ่นนี่บ่
ทุกข่อยนี่ล่ะ
โอ้ ยายจ๋า
ยายหวา
ยาย
ยายกินข้าวบ่
เขาถามยายกินข้าวบ่ยายบูดถาม
อร่อยเนาะเที่ยงไหมยาย
ก็เล่นจักรยานสีชมพู เอาไปไปไปตามยายไปโอ้หมุนล้ออีกยังบ่ทันพอใจเด้นี่ ล้อยังฝืดอยู่เจ้าว่าบ่ <laughs> เจ้าเห็นบ่หลานว่าล้อมันยังฝืดอยู่ เออเอาผ้ามาเช็ดลูกเอาผ้ามาเช็ดสิ เอามาเอาผ้ามาเช็ดจักรยาน มีผ้าไหมน้อให้น้องลำแพนเช็ดเนาะ หมุนไหมหมุนไหม น่ะ น่ะ นั่งเล่นจักรยานอู้อะไรตก อู้ โอ้ดิตะกร้ามีอะไรนี่ฮะมีอะไร มีขนมปะฮะ ตะกร้าไม่มีขนมเลยเหรอ ฮะ ไม่มีขนมเลยเหรอลูก น้องลำแพน ไหนน้องลำแพนยิ้มหวานชูนิ้วก่อนชูนิ้วแล้ว สู้สู้ สู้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 ก่อนลูก แค่ไหนอยู่แต่ในห้องแอร์บ่ยาย เนาะน้องลำแพนเรียกยายที่ไหน ยายไปไหนไหนพี่ลำเพลินมายัง พี่ลำเพลินตื่นยัง ฮะพี่ลำเพลินไปไหน พี่ลำเพลินไปไหนลูก ฮะพี่ลำเพลินไปไหน ถามยายดิพี่ลำเพลินไปไหน เออ ยายไปใส่กันน้ำกลนติดยายแห้งเฮ้ย เนี่ยเอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อพาเบิ่งน้องลำแพนเล่นจักรยาน อย่างมีความสุขนะคะ